รุ่นนี้ลูกค้าเป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะขอจัดโปรให้นะพี่พี่จะได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงเลยค่ะตัวนี้เป็นเซ็ตผ้ายืดวุ้นเวฟค่ะพี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักค่ะพี่แล้วก็เนื้อผ้าทิ้งตัวด้วยตัวนี้ผ้านะพี่ซักไม่ต้องรีดเลยค่ะใส่ได้ยาวๆนะเซ็ตนี้เนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้าของเขาจะหนานุ่มใส่สบายนะคะพี่ผ้าไม่ยืดมากนะตัวนี้ใส่สบายเลยผ้าไม่มีซับในนะคะและเซ็ตเนี้ยพี่ผ้าไม่ต้องรีดค่ะพี่ซักตากใส่ยาวๆคุ้มๆ คุ้มสุดๆเลยเซ็ตเนี้ยงานเสื้อเดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อนพี่ทั้งเซ็ตนะตัวเสื้อก่อนนะพี่เสื้อเขาเป็นคอปกนะแยกชิ้นใส่ได้เลยนะคะพี่แล้วตรงเนี้ยซิปรูดได้จริงมีมุกตุ้งติ้งพี่มีกระเป๋าล้วงเล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆค่ะเป็นเซ็ตผ้ายืดวุ้นเวฟนะตัวเสื้อก่อนนะคะพี่เสื้ออกหน้าผ้านะพี่ห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบแปดนิ้วค่ะเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยจริงๆจะอกเล็กกว่านี้ใส่ได้ค่ะพี่คือผ้าเขาดีมากและทรงเขาตรงๆด้วยนะส่วนกางเกงค่ะพี่พี่ดูกางเกงนะพี่กางเกงคือทรงสวยมากนะและเป็น ทรงที่ใส่ได้จริงเลยกางเกงเอวก่อนยืดสามสิบสองยืดสุดสี่สิบค่ะพี่ความยาวกางเกงนะพี่สามสิบเก้านิ้วทรงสวยมากๆสะโพกห้าสิบห้า ห้าสิบนะคะพี่ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดใส่ได้เลยนะตัวนี้นะแล้วมีกระเป๋านะคะพี่ทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้จริงค่ะห้าสิบ ห้าสิบสองนะพี่สะโพกอะใส่ได้เลยนะคะพี่ทั้งเซ็ตนะพี่ให้ทั้งเซ็ตเลยค่ะให้ทั้งเสื้อให้ทั้งเกงนะเซตนี้นะคะพี่ขอให้โปรสำหรับคนที่กดติดตามช่องลูกค้ามีเซตเดียวนะ หนึ่งแปดห้าเท่านั้นหาไม่ได้แน่นอนพี่ทั้งเซตนะแยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจเราไลฟ์เยอะกับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวค่ะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้ารหัสนี้จะมีสีเดียวเซตนี้เซตเดียวนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกว่าเซตสีกะปินะเสื้อเขาจะเป็นสีกะปินะคะพี่พื้นเขาแล้วก็ลายเขาจะเป็นสีดำแบบนี้สลับกันแบบนี้นะคะส่วนกางเกงพี่จะได้สีกรมนะเข้าเซตแบบนี้เลยค่ะพี่ หนึ่งแปดห้านะคะสำหรับคนที่กดติดตามช่องนะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มพี่รวมกับตัวอื่นได้เลย รุ่นนี้เป็นชุดเซ็ตนะพี่หนูให้พี่ทั้งเซ็ตเลยทั้งเสื้อทั้งเกงเซ็ตที่ใส่ได้จริง รุ่นนี้เป็นชุดเซ็ตนะพี่หนูให้พี่ทั้งเซ็ตเลยทั้งเสื้อทั้งเกงเซ็ตที่ใส่ได้จริงเสื้ออกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วกางเกงเอวก่อนยืดสามสิบสองนะคะพี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วสะโพกห้าสิบ ห้าสิบสองใส่ได้นะคะพี่และกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกด้วยให้ทั้งเซ็ตนะพี่ทั้งเสื้อทั้งเกงแยกชิ้นใส่ได้เลยหนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะพี่สวยมากๆเลยรุ่นนี้ลูกค้าเป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะขอจัดโปรให้นะพี่พี่จะได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงเลยค่ะตัวนี้เป็นเซ็ตผ้ายืดวุ้นเวฟค่ะพี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักค่ะพี่แล้วก็เนื้อผ้าทิ้งตัวด้วยตัวนี้ผ้านะพี่ซักไม่ต้องรีดเลยค่ะใส่ได้ยาวๆนะเซ็ตนี้เนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้าของเขาจะหนานุ่มใส่สบายนะคะพี่ ผ้าไม่ยืดมากนะตัวนี้ใส่สบายเลยผ้าไม่มีซับในนะคะและเซตเนี้ยพี่ผ้าไม่ต้องรีดค่ะพี่ซักตากใส่ยาวๆคุ้มๆ คุ้มสุดๆเลยเซตเนี้ยงานเสื้อเดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อนพี่ทั้งเซตนะตัวเสื้อก่อนนะพี่เสื้อเขาเป็นคอปกนะแยกชิ้นใส่ได้เลยนะคะพี่แล้วตรงเนี้ยซิปรูดได้จริงมีมุกตุ้งติ้งพี่มีกระเป๋าล้วงเล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆค่ะเป็นเซตผ้ายืดวุ้นเวฟนะตัวเสื้อก่อนนะคะพี่เสื้ออกหน้าผ้านะพี่ห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบแปดนิ้วค่ะเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยจริงๆจะอกเล็กกว่านี้ใส่ได้ค่ะพี่คือผ้าเขาดีมากและทรงเขาตรงๆด้วยนะส่วนกางเกงค่ะพี่พี่ดูกางเกงนะพี่กางเกงคือทรงสวยมากนะและเป็น ทรงที่ใส่ได้จริงเลยกางเกงเอวก่อนยืดสามสิบสองยืดสุดสี่สิบค่ะพี่ความยาวกางเกงนะพี่สามสิบเก้านิ้วทรงสวยมากๆสะโพกห้าสิบห้า ห้าสิบนะคะพี่ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดใส่ได้เลยนะตัวนี้นะแล้วมีกระเป๋านะคะพี่ทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้จริงค่ะห้าสิบ ห้าสิบสองนะพี่สะโพกอะใส่ได้เลยนะคะพี่ทั้งเซ็ตนะพี่ให้ทั้งเซ็ตเลยค่ะให้ทั้งเสื้อให้ทั้งเกงนะเซตนี้นะคะพี่ขอให้โปรสำหรับคนที่กดติดตามช่องลูกค้ามีเซตเดียวนะ หนึ่งแปดห้าเท่านั้นหาไม่ได้แน่นอนพี่ทั้งเซตนะแยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวค่ะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้ารหัสนี้จะมีสีเดียวเซตนี้เซตเดียวนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกว่าเซตสีกะปินะเสื้อเขาจะเป็นสีกะปินะคะพี่พื้นเขาแล้วก็ลายเขาจะเป็นสีดำแบบนี้สลับกันแบบนี้นะคะส่วนกางเกงพี่จะได้สีกรมนะเข้าเซตแบบนี้เลยค่ะพี่หนึ่งแปดห้านะคะสำหรับคนที่กดติดตามช่องนะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มพี่รวมกับตัวอื่นได้เลย รุ่นนี้เป็นชุดเซตนะพี่หนูให้พี่ทั้งเซตเลยทั้งเสื้อทั้งเกงเซตที่ใส่ได้จริง รุ่นนี้เป็นชุดเซตนะพี่หนูให้พี่ทั้งเซตเลยทั้งเสื้อทั้งเกงเซตที่ใส่ได้จริงเสื้ออกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วกางเกงเอวก่อนยืดสามสิบสองนะคะพี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วสะโพกห้าสิบ ห้าสิบสองใส่ได้นะคะพี่และกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกด้วยให้ทั้งเซตนะพี่ทั้งเสื้อทั้งเกงแยกชิ้นใส่ได้เลยหนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะพี่สวยมากๆเลย